ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน QR Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่อง และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณา เพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป สลับร่างนางฟ้าผู้อาภัพ ตอนที่ 85 ใบหน้าเธอเปลี่ยนอีกแล้ว ห้องของเซียวจิงกับเซียวสาห่างกันแค่กำแพงเท่านั้นเซียวสาจึงได้ยินเสียงโกรธเกรี้ยวของเซียวจิงชัดเจน ซึ่งเขาพบว่าน่าขำมากเขาเดินอย่างสบายใจไปที่ระเบียงห้องแล้วตะโกนไปที่ห้องเซียวจิง ไอ้บ้าเหรอใครคือไอ้บ้านะ ไม่มีหรอกนะคำคำนี้จริงไหม เซียวจิงรีบออกจากห้องทันทีเขากระโดดข้ามระเบียงพุ่งเข้าใส่เซียวสาแล้วสองพี่น้องก็ตีกันโดยไม่ทันได้พูดจา เช้าวันรุ่งขึ้นถังซีตื่นนอนอาบน้ำแต่ตัวชุดนักเรียนแล้วกระโดดลงตามขั้นบันไดมาชั้นล่างเมื่อเห็นชายหนุ่มตาหมีแพนด้าสองคนที่โต๊ะอาหารเธอก็ตกใจ จากนั้นเธอก็หยิบปาท่องโกแช่ลงในน้ำเต้าหู้ถามว่า พี่สาพี่จิงพี่สองคนเจอขโมยขึ้นบ้านเหรอคะเมื่อคืนนี้ หยางจิ้งเสียนไม่พูดไม่จากับลูกชายทั้งสองและสีหน้าที่แสดงออกก็สอดคล้องกับอารมณ์ จริงๆนะแม่ไม่อยากยอมรับเลยว่าลูกสองคนเป็นลูกแม่ เธอกล่าวอย่างอ่อนใจ จากบทเรียนที่ผ่านมาเมื่อคืนเซียวหงลี่คล้อยตามคำพูดภรรยาทันทีเขากล่าวด้วยรอยยิ้มว่า ที่รักคุณพูดถูกเรามีเซียวเหยาเป็นลูกชายคนเดียวก็พอแล้ว หยางจิ้งเสียนเอ่ยเสียงดังอย่างไม่พอใจ คุณคิดว่าลูกชายคนโตของคุณดีแล้วหรืออายุ 30 แต่ยังไม่มีแฟนไม่มีงานและไม่มีใครเคยเห็นหน้าเลยตลอดทั้งวันยิ่งแย่กว่าสองคนนี้อีก ถังซีทานปาท่องโกไปเงียบๆปรากฏว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่รู้ว่างานของพี่เหยาคืองานอะไรงานเขาต้องเกี่ยวข้องกับความลับระดับชาติเลยใช่ไหม โอ้พระเจ้าเขาคือเจ้าหน้าที่สายลับ CIA หรือเปล่าแต่คนที่ทำงานแบบนี้มักพบจุดจบที่น่าเศร้าดูเหมือนว่าถึงเวลาแล้วที่เธอจะต้องคุยกับพี่เหยาห้ามไม่ให้เขาทำงานที่เป็นอันตรายเช่นนี้ต่อไป ราวกับไม่ได้ยินคำพูดของบิดามารดาเซียวเหยากัดขนมปังแล้วดื่มนมตามก่อนจะกล่าวว่า เมื่อกี้ผมเห็นนักข่าวหลายคนมารอที่ประตูคุณพ่อคุณแม่จะทำอย่างไรครับ หยางจิ้งเสียนยักไหล่อย่างเฉยเมยตอบว่า แม่คิดว่าแม่จะดูทีวีอยู่ในบ้านวันนี้แล้วก็ทำความสะอาดห้องเซียวโหร ทั้งซีส่งจูบให้หยางจิ้งเสียนด้วยใบหน้ายิ้มแย้มพร้อมกับกล่าวว่า ขอบคุณค่ะคุณแม่ หยางจิ้งเสียนขยิบตาให้เธอ เซียวสากล่าวว่า ผมก็ไม่อยากไปทำงานเหมือนกันผมไม่อยากอับอายขายหน้า อ้าวพี่คิดว่าพี่หน้าแหกคนเดียวหรือไง ดูหน้าผมสิใบหน้าอันหล่อเหลาของผม ถูกพี่ชกเสียบวมหมดเลย เซียวจิงกัดปาท่องโกและดื่มน้ำเต้าหูอึกหนึ่งอย่างไม่พอใจ เซียวหลีกล่าวกับภรรยาว่า ผมจะขับรถตรงออกจากโรงจอดรถใต้ดินเพราะฉะนั้นคุณควรล็อกประตูไว้จะดีกว่า เซียวเหยากล่าวว่า ผมจะไปส่งเซียวโหรที่โรงเรียนออกจากโรงรถใต้ดินเลยเหมือนกันแต่ผมอยากขอให้คุณแม่ช่วยหน่อยครับ หยางจิ้งเสียนเลิกคิ้วถามว่า จะให้แม่ช่วยอะไรหรือ ผมเห็นมีหลายคนรออยู่ที่หน้าโรงรถใต้ต้านคุณแม่ช่วยออกไปข้างนอกดึงความสนใจพวกเขาหน่อยได้ไหมครับ แล้ว หลังจากนั้นเราจะออกจากโรงรถได้โดยไม่มีใครเห็น เซียวหงลี่พยักหน้าเห็นด้วยกับคำพูดของเซียวเหยาและกล่าวว่า เป็นความคิดที่ดีเวลานี้เซียวโหรไม่ควรเปิดรับสื่อมากเกินไป ไม่ว่าจะด้วยเหตุใดก็ตามใบหน้าลูกสาวพวกเขายังคงเปลี่ยนไปเรื่อยๆแม้พวกเขาจะรู้ว่าเธอไม่ได้ทำศัลยกรรมพลาสติกแต่คนอื่นไม่ได้รับรู้เช่นนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อตื่นขึ้นในเช้าวันนี้เขาพบว่าลูกสาวเขาดูเหมือนจะสวยขึ้นอีกแล้วซึ่งเขาไม่รู้ว่าเพราะอะไรเขาสงสัยอยู่ว่าพวกลูกชายรู้เรื่องนี้แล้วหรือยัง เมื่อเห็นพ่อจ้องมองใบหน้าน้องสาวเซียวสาก็หันไปมองหน้าน้องสาวเช่นกันวินาทีต่อมาช้อนในมือเขาก็ตกลงไปในชามทันทีขณะเขากล่าวว่า โอ้พระเจ้าเซียวโหรน้อย ทำไมหน้าเธอถึงได้เปลี่ยนไปอีกแล้ว ถังซีชะงักทันทีระหว่างกัดปาท่องโกเธอหันไปมองคุณแม่หยางจิ้งเสียนกระพริบตาและพยักหน้าด้วยความประหลาดใจ ดูเหมือนลูกจะดูแตกต่างไปนิดหน่อยจากตอนที่ลูกลงมาชั้นล่างเมื่อกี้นี้ เซียวจิงเงยหน้าขึ้นมองถังซีอ้าปากค้างขณะพูดว่า เซียวโหรน้อยเธอเป็นนางฟ้าหรือว่าอะไรสักอย่างจริงๆหรือ ถังซีรีบเข้าไปในห้องน้ำชั้นล่างมองกระจกแล้วก็กรีดร้องอะไรกันเนี่ย ใบหน้าเธอไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยตอนที่เธอล้างหน้าในห้องน้ำชั้นบนทำไมตอนนี้ถึงเปลี่ยนไปมากมาย เธอรีบเรียก008และถามว่า เกิดบ้าอะไรกันเนี่ยทำไมหน้าฉันถึงเปลี่ยนไปมากมายในฉับพลันแบบนี้ นี่ไม่ใช่การเพิ่มคะแนนใบหน้าแต่เป็นการเพิ่มระดับข้ามขั้น คะแนนใบหน้าของเธอพัฒนารวดเร็วเกินไป ระบบแจ้งเจ้าหญิงน้อยแสนสวยของข้าพระองค์ต้องการตรวจสอบคะแนนประสบการณ์ล่าสุดของพระองค์ใช่หรือไม่ ถังซีรีบแตะ ใช่ ระบบแจ้งปัจจุบันคะแนนประสบการณ์ของพระองค์มีดังนี้ คะแนนประสบการณ์182เต็ม800คะแนนการต่อสู้2เต็ม100คะแนนกายภาพ15เต็ม100คะแนนหน้าตา50เต็ม100คะแนนรูปร่าง15เต็ม100คะแนนเสน่ห์30เต็ม100คะแนนการแก้แค้น20เต็ม100คะแนนความร่ำรวย10เต็ม100 คะแนนการสั่งสอน 40 เต็ม 100 ทั้งซีตะลึงงานคะแนนประสบการณ์เพิ่มขึ้นมากขนาดนี้ได้อย่างไรในชั่วข้ามคืนคะแนนใบหน้าเพิ่มขึ้นอีก 25% ตอนนี้เหลือเพียง 50% เท่านั้น คะแนนการสั่งสอนก็เพิ่มขึ้น 20% ด้วยเช่นกัน เธอแทบไม่อยากเชื่อ โอ้เธอตกใจจริงๆ ไม่คาดคิดเลย เกิดอะไรขึ้นเหรอ ระบบแจ้ง เจ้าหญิงน้อยผู้น่ารักของข้าพระองค์ประสบความสำเร็จในการสั่งสอนเซียวหงอี้และครอบครัว และเซียวจิ้นหนิงก็แทบจะหมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง ดังนั้นพระองค์จึงเกือบจะล้างแค้นให้เซียวโรสำเร็จแล้ว สิ่งเหล่านี้คือคะแนนประสบการณ์ที่ได้รับจากระบบซึ่งจะถูกเพิ่มลงในแต่ละรายการของคะแนนข้าหวังว่าพระองค์จะพึงพอใจ ทั้งซีเบิกตาโตพึงพอใจ ฉันพึงพอใจมาก แต่ถ้าคุณจะไม่เพิ่มคะแนนประสบการณ์ให้ฉันอย่างฉับพลันแบบนี้แทนที่จะให้ฉันได้ตัดสินใจก่อนว่าจะจัดการกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้อย่างไรฉันจะพึงพอใจมากกว่านี้ เมื่อพิจารณาคะแนนประสบการณ์ตอนนี้คะแนนการต่อสู้น้อยเกินไป แค่ 2% เท่านั้นถ้าหากเธอตกอยู่ในอันตรายจากการถูกลักพาตัวชีวิตเธอก็จะอยู่ภายใต้เงื้อมือของโจร เธอไม่อยากเห็นสถานการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นจริงๆและตอนนี้คุณทำให้ฉันสวยมากเกินไปฉันก็จะยิ่งตกอยู่ในอันตรายมากขึ้นจริงไหมแล้วถ้าฉันเจอพวกอันธพาลล่ะจะว่าอย่างไร ระบบเจ้าหญิงน้อยผู้น่ารักของข้าพระองค์มีระบบ 008 ซึ่งมีพลังอำนาจไม่มีที่สิ้นสุดอยู่กับพระองค์ ดังนั้นแม้ว่าพระองค์จะถูกลักพาตัวพระองค์จะไม่เป็นอะไรและอย่าลืมว่าพระองค์ยังมีทักษะอเนกประสงค์ที่พระองค์สามารถใช้ได้2 ชั่วโมงต่อวัน เมื่อได้ยิน 008 พยายามพูดด้วยเสียงหุ่นยนต์อย่างน่ารักทั้งซีก็ขนลุกไปหมดทั้งตัวหางตาเธอรีลง นี่หยุดพูดแบบนี้ได้ไหม ระบบขอประทานอภัยเจ้าหญิงน้อยผู้น่ารักของข้าวันนี้พระองค์สวยงามเหลือเกินข้าไม่อาจกลับมาเป็นปกติได้ ทั้งซีอดหัวเราะออกมาดังๆไม่ได้จากนั้นเธอก็ปิดระบบเดินออกจากห้องน้ำเมื่อมองไปที่กลุ่มคนที่อยู่ข้างนอกเธอก็เอ่ยขึ้นอย่างเคอะเขิน ก็หนูบอกทุกคนแล้วว่าหนูเป็นนางฟ้าน้อยแต่ก็ไม่มีใครเชื่อ ทุกคน เมื่อไหร่กันที่เราบอกว่าเราไม่เชื่อ แต่ใบหน้าเธอเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วจนพวกเขาแทบรับไม่ทัน สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน QR Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป สลับร่างนางฟ้าผู้อาภัพ